วันนี้เรามีโรงแรม6แห่ง นะครับก็คือเกาะสมุย นะโรงแรมเกาะสมุยเรามี133ห้อง แล้วก็มี ติดหาด ส่วนหนึ่งของ property เราจะติดหาด นะห้องเราจะมีประมาณ4แบบ133 ยูนิตแล้วข้างล่างจะเป็นพลาซ่า ข้างล่างพลาซ่าเนี่ยก็จะมี ร้านอาหารอิตาเลียนมี wine bar มีIrish bar มี Coffee World บัดดี้ริเวอร์ไซด์ บัดดี้ออเรียนทัลริเวอร์ไซด์ นะครับ
เดี๋ยว
นี่นะเราเพิ่งเปิดไปก็คือที่ปากเกร็ดริมแม่น้ำเจ้าพระยา Colonial Style นะครับสไตล์ของโรงแรมเราตรงที่ปากเกร็ดเนี่ยเรากำลังจะทำเป็น marina นะครับเรากำลังทำเป็น marina ให้เรือเนี่ยเจ้าของเรือมีเอาเรือมาเล่นเรือมาจอดแล้วก็มีที่ลงเก็บเรือ ซึ่งเราสร้างเสร็จแล้วนะครับเจ้าของเรือก็สามารถที่จะเอาเรือขึ้นมาเก็บแล้วพอ weekend หรือว่าอยากจะเอาเรือลงก็โทรมาบอกเราก็จะมีคนลงเอาเรือลงให้ ลงไปที่แม่น้ำรอเวลาลูกค้ามาก็ขึ้นเรือก็ขับเล่นเจ็ตสกีเรือยอชต์ถ้าเขาสามารถที่จะคือบัดดี้ลอจก็คือณที่ตรงนี้เลยบนข้าวสารนะครับ ตรงนี้เราสร้างเมื่อประมาณ9ปีที่แล้วนะครับ75ยูนิตเป็นโรงแรมที่ แพงที่สุดบนถนนข้าวสารณสมัยนั้น นะคือทุกคนจะคิดว่าข้าวสารคือ backpack นะแต่ว่าโรงแรมนี่เราขายประมาณ 2,500 ต่อคืนที่สร้างใหม่ๆนี่ก็จะเป็นโรงแรมเดียวที่มีสระว่ายน้ำบนถนนข้าวสาร ที่บัดดี้ลอจ นะครับก็เหมือนกันสไตล์ออกเราจะเป็นสไตล์แบบไทยๆนะครับการ ทาง owner คิดออกแบบก็จะเป็นแบบไทยๆเราเดอะม็อกมีประมาณ97ห้องนะครับจริงๆเป็นไทย hotel กับ ที่เราไปซื้อมา เราซื้อกิจการมาแล้วเราก็มา renovate นะครับแล้วเราก็เพิ่มห้องสัมมนาเข้าไปเนื่องจาก โรงแรมเดอะม็อกที่มาอยู่บนถนนวิสุทธิกษัตริย์ แถวนี้มีภาครัฐบาลเยอะกระทรวงต่างๆซึ่งสามารถที่จะมาสัมมนามาใช้ห้องสัมมนา แล้วเราก็จะมีมาโคแล้วก็บูติกอินแล้วก็บัดดี้ลอจนะฮะอันนี้เป็น3ธุรกิจที่เป็น ห้องพัก นะเราจะมีผับก็คือบิดบาร์นะครับเรามีมอลลี่เรามีเดอะคลับ นะครับแล้วก็นี่ที่นี่ก็คือมูลิแกนแล้วก็นายนาย
ค่ะ อืม
ห้าแห่งนี้ก็จะเป็นแต่ละที่ก็จะเป็น target group ที่ต่างกัน
ค่ะ
นะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยในแต่ละกลุ่ม เรา differentiate ตลาดของเรา นะตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เราก็ยังมีร้านอาหารก็จะเป็นต้มยำกุ้ง
อืม
นะฮะเรามี Fabulous Fabulous เป็นร้านเค้ก กินลมชมสะพาน
อื
ที่อยู่ตรงสามเสน
ม
นะครับแล้วก็ นอกจากออกจากตรงนี้ออกจากโซนนี้ไปเราจะมีไซด์วอล์คคาเฟ่ ตรงถนนราชดำเนินตรงวงเวียนเลย
ไซวอล์กิ้งจัด
ในโซ นนี้เนี่ยในโซน area นี้เราก็จะมีประมาณนี้ นะแล้วออกจากตรงนี้ไปก็จะเป็นที่ปากเกร็ดเลยก็เป็นโรงแรมที่ผมบอกก็คือ Riverside บัดดี้ Oriental Riverside ที่ปากเกร็ด ก็ตรงนั้นก็มีร้านอาหารสองฝั่งคลอง ที่เป็นอะไรที่ติดแม่น้ำ ชื่อร้านอาหารสองฝั่งคลอง ในธุรกิจบัดดี้นะฮะนอกจากว่าเรามีโครงการว่าเราจะขยายแล้วขยายในส่วนของโรงแรมเราก็จะ develop ในเขตข้าวสาร ให้มัน up ขึ้น นะครับ เรามี อีก area หนึ่งนะฮะที่เรา plan เหมือนกัน
เป็น
เราจะทำที่ตรง Sunset นี่เราใช้งบไปประมาณ
อันนี้เด็กไอ้
20ใช่
บ้านเก่า
เนี่ยข้าวสารการ์เด้นเนี่ยเราใช้ประมาณ 20ใช่
20 ล้าน
ไปแพงตรงเรื่องสวนเรื่องอะไร
อ๋อเราไปทำสวนให้สวยงาม
ทำสวนเราพยายามที่จะทำสวนแล้วเราสร้าง unit เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อเป็น retail อะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อมี retail ด้วยเหรอ
มีเราจะสร้าง retail เล็กๆอยู่มีอยู่สี่ห้า unit เอง
เป็นทำอะไรอ่ะขายอะไร
ก็จะอย่างที่ผมเป็นเบเกอรี่เป็นไอศครีมแล้วเรากำลังอาจจะมีหนัง
อ๋ออ๋อมีสุด
bookstore ธุรกิจเนี่ย คือพัฒนาในสิ่งที่เรามีอยู่ ให้มันดีขึ้นให้มันอัปเกรดขึ้นพออัปเกรดเราก็ขายได้ราคาที่สูงขึ้นถูกไหมฮะอย่างที่ผมบอกคุณไปขายของก๊อปปี้อย่างเงี้ย ที่คุณเดินไปทุกที่ปุ๊บคุณเช็คราคาได้ แต่ถ้าคุณขายของที่เป็นไอเดีย คุณไม่มีอะไรที่ compare นะฮะอะไรที่เป็น handmade อะไรที่อะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของ value ละ เพราะฉะนั้นคุณไม่มี อะไรที่ compare ได้เพราะฉะนั้นคุณสร้างราคาได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพัฒนาในเรื่องของหนึ่งสินค้านะฮะอัปเกรดสินค้าเราอัปเกรด ผลิตภัณฑ์เพื่อดันยอด นะเพื่อให้พวกต่างชาติเนี่ย spend มากขึ้น ห้องพักเหมือนกันแต่ละห้องพักที่ข้าวสารก็ต้องพัฒนา อย่าไปย่ำอยู่กับที่เป็น concept guest house อย่างเดียวโอเค guest house ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าบางส่วนที่จะต้องดันตัวเองขึ้นมาก็จะต้องเป็นส่วนหนึ่ง นะเพราะว่ามันธุรกิจมันเริ่มเราไปแล้ว เรากำลังไปข้างหน้า นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเดินตาม สถานการณ์ทุกอย่าง แต่ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำ
อืม
ในอนาคต
ภายในกี่ปีจะเห็น
เราจะขยายนะธุรกิจโรงแรมเนี่ยเรา plan ว่า destination ต่อไปเนี่ย เราน่าจะไปที่พัทยาเรามีแผนว่าเราจะไปพัทยา
ก่อนปี5
ภายใน3ปีเนี่ยเราหวังว่า เราจะขยายสัก3 location นะฮะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเกิดขึ้นมาเนี่ยเรามี ปากเกร็ด เรามี Boutique Inn นะครับปีที่แล้วเรามี2โรงแรม อาจจะบอกว่าโรงแรมก็เล็กๆโรงแรมเล็กๆ Boutique Inn แต่ที่ปากเกร็ดเนี่ยก็คือบัดดี้ Oriental Riverside นี่ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวย ตรงนั้นเราลงทุนไปประมาณ500กว่าล้าน500-600 ล้าน คราวนี้เนี่ยเรา step ต่อไปคือเรามองที่พัทยาเรากะว่าภายในไม่เกิน3ปีเราน่าจะมีสัก3โรงแรม3 location เล็งไว้ที่ จอมเทียน
มีที่
ก็คือว่าถ้าที่เรามองพัทยาเพราะว่า พัทยาเป็นกำลังขยาย นะครับพัทยากำลังขยายใหญ่มากนะไปเรื่อยๆจากเดิมทีมันแค่พัทยาเหนือกลางใต้มันก็ไปจอมเทียนจอมเทียนตอนนี้ไปนู่นเลย ไปบ้านอำเภอละ จากบ้านอำเภอกำลังไปสัตหีบเลยที่ไป นะฮะ capacity ของคนที่มาเนี่ย นะอีกหน่อยเนี่ยมัน จะโดดมากนะจากที่ อย่างที่ผมบอกรัฐบาลบอกว่าจาก 6 แสนรายได้เพราะว่าเราเปิดเป็น
รายได้
AEC ปุ๊บเราจะอาจจะเป็น hub ครับพัทยาหัวหินแล้วก็ภูเก็ต
หัวหินตรงไหนอ่ะ
ก็จะเป็น destination ของ tourist หลักๆ
ไม่หัวหินมันก็เต็มหมดแล้วนะตรงไหน
จริงๆหัวหินก็เต็มอยู่แล้วแต่ว่าคือเราก็ต้องไปหา นะครับหรือเราอาจจะตัดทิ้งไปก็ได้ถ้ามันไม่มีนะฮะแต่ว่าเรา plan ว่าเราอยากนั่นคือสิ่งที่เราจะไป
แล้ว